แต่ชาติต่อไปสิท่านจะไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วล่ะ เพราะท่านบอกกับ ครูใหญ่นะ เวลาอยู่คุยกับท่านบอก ยายเป็นผู้หญิงชาติสุดท้ายแล้ว ชาติต่อไปยายจะเป็นผู้ชาย แล้วก็ออกบวช
สาธุ
นี่ทำวิชาปราบมารประหารกิเลสสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สา
นี่แท้ โอ้เพราะนั้นชาตินี้เราจะเรียกท่านก็เรียกซะ ว่ายายนะจ๊ะ เดี๋ยวชาติต่อไปไม่ได้เรียกแล้ว ท่านจะเป็นพระมหาเถระ เหมือนก่อนๆนู้น นี่นะ แต่ไม่ใช่ว่าวิบากกรรมไม่เคยละเว้นใครเลยเนี่ย แม้แต่คุณยายของเราเนี่ย โอ้ก่อนออกบวชมีอยู่ชาติหนึ่งนี่นะ ท่านเป็นลูกเศรษฐี ไฮโซ รูปหล่อ เพราะความหล่อนี่แหละ ท่านจึงมีเสน่ห์ดึงดูด แล้วก็ใช้เยอะๆมันหมดเปลืองไปเยอะ ความเสน่ห์แต่ตอนท้ายก็ออกบวชแม้กระนั้นเนี่ยไม่ใช่ โอ้เวลาวิบากกรรมได้ช่องส่งผล ยังมาเป็นผู้หญิง โอ้ มันเพราะฉะนั้นเรื่องล้อบกรรมมาเนี่ยกฎแห่งการกระทำอยู่นะ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เอาไว้ไม่เชื่อไม่เป็นไร นะจ๊ะ มีไว้ใช่ว่าติดขาติดแข้งไปถึงก็ใส่บาแบกหาม เออ ถึงเวลาเราจะใช้มันจะได้มี อย่างนี้นะจ๊ะถ้าเราไม่มีเวลาจะใช้ มันจะแย่ มันอันตราย อันตรายนะจ๊ะ ที่ท่านกล้าบอกว่าชาติต่อไปท่านจะไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย เพราะท่านประกอบเหตุด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ และก็ ทำวิชาธรรมกายไปรื้อผังนั้น ผังที่ก็จะเอา วิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมเจ้าชู้นั่นแหละ นี่เนาะ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนี่นะ <laughs> เอามาประกอบกายเป็นผู้หญิงนี่นะ ลื้อเอาไปเกลี้ยงเสี่ยงกันไปหมดเรียบร้อยแล้ว เออถึงที่มาเลย ด้วยตัวของท่านเองนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านถึงยืนยันเวลาอยู่ตามลำพังจะพูดเรื่อยๆพูดตายเผลอ <laughs> เราพูดไปแล้วทำไงดี
ก็ เลยตามเลย
เลยตามเลยนะ
ต่อ ต่อ
และตอนนี้ท่านเป็น สมณะเทวบุตรแล้ว
สา
เออ เทวบุตรเทพบุตรที่เป็นพระนะ เออ นั่นใช่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก เออที่มีเทพบุตรเป็นพระประดุจมีวัดอยู่บนสวรรค์
อ๋อ
ชั้นดุสิต นี่พระเดชคุณหลวงปู่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเทศท่านเคยถามมาคำหนึ่งเวลาท่านพูดถึงคำว่าสมณะเทพบุตรรู้จักหรือเปล่าเออรู้จักไหมนี่นะ แล้วก็มีที่เดียวด้วย เออ ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ นี่นะจ๊ะ ตรงนั้นเลยจ้าสำคัญเพราะนั้นเนี่ย เราเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วนะ ที่เรามาสู่เส้นทางนี้นะ ต้องประพฤติพรหมจรรย์ นี่ อย่างนี้แหละ